นะครับ ตอนนี้แขกนะครับผู้มีเกียรตินะครับได้ก็ได้หลายนะครับท่านสามารถที่จะไปอ่านนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าโรงเรียนเราเน้นเรื่องของความพอเพียงนะครับจำหน่ายในตลาดนัดของเรานะครับโดย
ท่านปลัดอำเภอนะคะเดินทางมาแทนท่านนายอำเภอ แล้วก็ท่านผู้นำชุมชนทุกท่านค่ะเยอะคิดว่าไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็ขอเริ่มเข้าสู่ การดำเนินรายการนะคะประพฤติผล รองประธานกรรมการบริหารโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดินและอีกตำแหน่งหนึ่งของท่านก็คือที่ปรึกษาคณะท่านที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของคณะท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
บริเวณแห่งนี้ ให้มีความร่มรื่น มีป่าไม้เพิ่มขึ้น มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีประโยชน์ในทางธรรมชาติและชุมชน สร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน ให้มีการปลูกป่าเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสริมสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน สอดคล้องกับโครงการปลูกป่าพะยูงแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติต่อไป
ที่ เกิดขึ้นก็มาจาก บริษัท ซีโก้เทเวนซึ่ง ได้นำผู้บริหารแล้วก็ พนักงานของบริษัทก็บังเอิญบริษัทซีโก้ เทเวนเนี่ยก็มีจุดประสงค์ประโยชน์ให้กับโลกด้วยทาง
กรรชัยเงินโสภานะครับ ท่านภูเบศรประพฤติผล คณะครูผู้ใหญ่บ้านและนักเรียนโรงเรียนวัดภูเลียบทุกท่านนะครับ ผมนายจักรพันธ์ประสิทธิ์วรนันท์กรรมการผู้จัดการบริษัทซีโก้ทราเวลจำกัดนะครับ
เชิญนายจรัญเอี่ยมสับ ทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ1 2 3อันดับต่อไปนะคะ ขอเรียนขอ love love ค่ะ love love
ท่านเจ้าว่า แจ้งว่าจะมีโครงการปลูกป่าทดแทนคุณแผ่นดิน โดยมีท่านพลโทกรชัยเงินโสภา มาเป็นประธานก็ไม่ทราบรายละเอียดมาก
ถ้าท่านใดที่เจอกล้องนะคะ ยืดอก ยืดออกเลยนะคะ ยืดออกได้เลย เอากล้องมาแล้วค่ะกล้องมา ขออนุญาตนะครับขอกล้องนี้นะครับหนึ่ง ตรงที่ขาวนะคะเสื้อเขียวๆนี่นะคะ ยิ้มกว้างๆ1 2 3